สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าเดือนมาเฮ็ด อั่น ขนมจีนผัดกะเพราเนาะค่ะเนาะ เอา อั่น ผัดหมู เฮ็ดกะเพราแล้วก็เอาขนมจีนใส่ ก็ปรุงใส่ซีอิ๊วขาวใส่น้ำปลาเนาะค่ะเนาะ ใส่กะเพราลงไป เฮ็ดอาหารง่ายง่าย ขนมจีนผัดกะเพรา ผู้ใดอยากเฮ็ดกินคือป้าเดือนก็ไปเฮ็ดเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนอยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี สวัสดีค่ะ ขนมจีนผัดกะเพราค่ะ สวัสดีค่ะ